สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 3 นะคะ มีส่งมอบรถ 1 คันนะคะ ของคุณวิรัญญาค่ะ เป็น Highlander 4 ประตู 1.9 DDI เกรด Z เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 917,000 บาทนะคะ ที่อ้อได้รีวิวไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ คันนี้ ได้ฤกษ์แล้วนะคะฤกษ์งามยามดีลูกค้าทำพิธีแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูตัวรถอีกทีนึงนะคะ แล้วก็อ้อจะพาไปคุยกับลูกค้านะคะ ไปพบกับเจ้าของรถกันนะคะ อันนี้ในส่วนของด้านท้ายนะคะ เป็นรถเกรด Z นะคะ จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้ด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกัน เนาะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับรถตัวนี้ นะคะ ตัวนี้จะเป็นโทนสีดำเนาะแล้วก็มีหนังแต่งหนังให้นะคะ ทั้งชุดเลยนะคะ ตัวเบาะหนังด้วย เบาะนะคะ อันนี้เป็น ด้านหลัง นะคะพวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีมาตรวัดอัจฉริยะ MID นะคะ จอ 7 นิ้วค่ะ เล่น MP3 ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็สะท้อนหน้าจอ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ นี่เกียร์ใช้ได้ 2 ระบบนะคะ เป็นแบบ Electronic ได้ทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ นะคะลำโพง surround ก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ ในรุ่นนี้เกรด Z เดี๋ยวอ้อจะพาไปแนะนำให้รู้จักเจ้าของรถกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็อยู่กับลูกค้าแล้วนะคะ คุณวิรัญญานะคะแล้วก็คุณพ่อนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะมาด้วยกันจ้ามาจากไหนคะ พ่อมาจากไส
มุกดาหาร
มุกดาหารจ้ามาถึงตั้งแต่ตอนไหน
นะครับ
พวกนี้เมื่อวานตอนเช้า
เมื่อวานจ้ะ คนอีสานบ้านเฮาเนาะพ่อเนาะจ้าขอสอบถามนะคะ ขอถามเจ้าของรถเนาะ น้องรันเนาะ
ค่ะ
จ้าเป็นอย่างคือเลือกซื้ออีซูซุจ้า
มั่นใจคุณภาพค่ะ
มั่นใจคุณภาพ
ค่ะ
ในแบรนด์อีซูซุใช่ไหมคะแล้วทำไมถึงมาซื้อรถที่นี่
ใช่ค่ะ เซลล์ค่ะเซลล์คุยง่ายค่ะ
จ้ะ
คือ เหมือนกับให้ข้อมูลดีค่ะ ค่ะช่วยเหลือค่ะช่วยเหลือเรื่องข้อมูลอะไรเงี้ยเราอยากได้อะไรพี่เขาให้ข้อมูลเราได้ค่ะ
จ้ะ ก็ขอบคุณลูกค้านะคะ ก็มาออกรถในวันนี้ แล้วในส่วนของเรื่องไฟแนนซ์ผ่านยากไหม
ง่ายมากค่ะ
กี่วัน
ครึ่งวัน
<laughs> ใช่ไหม ก็เซ็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วเดี๋ยววันจันทร์ช่วงสายๆก็
ค่ะ รู้เลย
รู้เรื่องแล้วนะคะ ก็โทรไปแจ้งลูกค้าว่าไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้ก็รถด่วนด้วยนะคะ พอดีมีรถในสต็อกก็ออกรถเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับต่างจังหวัดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอถามอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการจ่ายตังค์กลัวไหมให้โอนตังมาจ่ายก่อน ก่อนจะมาออกรถวันนี้
กลัวนิดนึงค่ะแต่ว่ามั่นใจ พี่ที่เป็นเซลล์มาค่ะก็เลยโอน
อ่า ค่ะ
<laughs> ก็เลยโอน
<laughs> ค่ะแล้ววันนี้ได้ของแถมครบตามที่ตกลงไหม
ครบค่ะ
ครบทุกอย่างนะคะ confirm เนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้าก็วันนี้ลูกค้านะคะคุณพ่อเดินทางมาจากจังหวัด
มุกดาหาร
มุกดาหารนะคะ ก็ขออวยพรแล้วกันนะคะ วันนี้ก็เสร็จพิธีแล้วก็จะเดินทางกลับต่างจังหวัดเลยเนาะขอให้พ่อรวยๆเฮงๆนะพ่อเนาะรถขนเงินขนทองนะพ่อนะ รวยรวยเฮงๆขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ขนเงินทองขนความสุขเข้าบ้านนะคะ เดินทางปลอดภัยนะพ่อเนาะตลอดเส้นทางจากนี่จนถึงบ้านเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะพ่อนะจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีหน่อยบ๊ายบาย